นี่นะคะ ใครเดินทางไปจังหวัดตราดแต่เมื่อกี้เห็นภาพชายหาดสวยนะทะเลใสเจ้า
ค่ะ โอ้ยน้ำทะเลใสเขาบอกว่าช่วงนี้ภาคตะวันออกน้ำทะเลจะใสมาก
เนี่ยหาดบานชื่นนะคะ ถ้าใครไม่อยากจะข้ามเกาะไปนะ หรือว่าที่พักบนเกาะเต็ม ก็เที่ยวที่บริเวณในตัวจังหวัดตราดก็ได้นะ ก็มีหลายชายหาดอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
พาท่านผู้ชมไปที่เกาะสีชังค่ะ ก็คือในช่วงของบรรยากาศการเดินทางกลับเนี่ยนะคะ ของทางนักท่องเที่ยวที่เดินทางออกจากจังหวัดชลบุรีจะกลับเข้าไปทำงานหลังวันหยุดยาวเนี่ยนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยระหว่างเส้นทางการเดินทางกลับนะคะ ก็จะมีการแวะรายทางนะคะ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ โดยนี้ก็คือท่าเทียบเรือเกาะลอยศรีราชา จุดนี้คนเที่ยวเยอะนะเนี่ยดูสิเห็นไหมคนลงมาเพียบเลยจากเรือนะคะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็จะเดินทางไปยังเกาะสีชังค่ะ นี่ก็คือทยอยกันกลับและนั่งเรือกลับนะ
อืม
หลังจากช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองศรีราชา และกรมเจ้าท่ามาคอยให้บริการอยู่ที่ท่าเทียบเรือค่ะ โดยเกาะสีชังเนี่ยนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่สวยงามเดินทางสะดวก แล้วก็เป็นที่นิยมของคนในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ ทีนี้พอข้ามไปเกาะสีชังแล้วเนี่ยแล้วพอมาถึงท่าเทียบเรือ นักท่องเที่ยวพอลงจากเรือแล้วก็จะมากราบไหว้องค์เทพเจ้ากวนอูค่ะ แล้วก็องค์เทพเจ้ากวนอิมหยกขาว ตั้งอยู่บริเวณเดียวกันกับท่าเรือเลยนะคะ ก่อนกลับไงต้องมาขอพรไหว้พระเสริมสร้างสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านกลับไปทำงานกันนะคะ
ค่ะ